กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกับ Armz777 นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ตัวเด็กเรา นี่ตัวนี้ น้องจิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ120แล้ววันนี้ ยิงตัวที่หนึ่งยิงตัวที่สอง ยังไม่ยิงตัวที่สามเย้120แล้วครับ เย้ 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 มันจะ อีกหนึ่งที อะไร พาราหรือพาราพาราพาราหรือพารา ไอเนี่ยชอบแบบ ปาขวดใส่เรา ดีโดนดีโดน ยังไงยังไงยังไงเจ๊ ไอ้นี่ก็ชอบล็อกขาเรา เคลียร์โจทย์เคลียร์โจทย์ ไอ้นี่ต่อยเราทีเดียวสองหมัดไอ้นี่ดิดอีกแล้ว เจ๊ก็ดิดอีกแล้ว อะไรอะไรอะไร เคลียร์โจทย์เคลียร์โจทย์ เคลียร์โจทย์เก่า เฮ้ยทำไม ออดบาเรลฮะ โอเค120แล้วครับ แล้วโอ้โห120ครับ120ครับ <laughs> เจอหวานใจนะฮะ